Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
ตอนนี้หัวใจเราเป็นยังไงบ้าง
มีเรื่องดีๆเราโดนถามเลยอย่างแรกนะคะ โอเคค่ะ คือรู้สึก happy ขึ้นนะคะโสดตอนนี้ก็ happy มากค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเราไม่เคยโสดนานขนาดนี้เลยนะ
ใช่ หนูแค่คือหนูตัวแทบจะไม่หนาวเลยค่ะ มันคือแบบ body never get cold เลยค่ะ move on fast fast อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้บันไดบ้านได้แห้งเลยก่อนหน้านี้
ไม่เคยแห้งค่ะ
แล้วทำไมรอบนี้ถึงปล่อยให้ยาวให้แห้งยาว
คือครั้งนี้รู้สึกว่าเราโตขึ้นแล้วเราอยากจะใช้เวลาอีกนิดนึงในการแบบว่าถ้าเกิดคุยกับใครก็คุยนานๆหน่อยอย่าเพิ่งแบบให้ความสถานะความสัมพันธ์มันเร็ว เราจะได้แบบ wait and see นิดนึงอะค่ะ
ชัดใจ
เราไม่บูมไว้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ใช่ค่ะ แต่มันยากเลยค่ะเพราะว่ามีคนเข้าหาเยอะมากเลยอะค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
อันนี้เล่าเหรืออวดหรือว่า
อ๋อเล่าเฉยๆอะค่ะ
เพราะอะไรเราคิดว่าเพราะอะไรเขาผู้ชายถึงเขาหาเราเยอะ
สวยอะค่ะ เพราะว่าความสวยอะเขาทนไม่ได้เขาเห็นแล้วเขาแบบ oh my god what's your name how are
ว้าว เนาะ
เขาเข้ามายังไงเขาเข้ามายังไงเขาเข้ามายังไง
you แบบเขาอยากจะแบบว่า ค่ะ ทุกอย่างที่เข้ามาได้อะค่ะ ก็คือ
อ่ะไม่เอาระบุอะไรเข้ามาบ้างทุกอย่างอ่ะ
เออ Direct
oh my god โอเค direct of course แต่ว่าคนที่เข้ามาหาหนูส่วนมากจะเป็นต่างชาติ
อ๋อ
คนไทยไม่จีบหนูสักคนเลยหนูอุตส่าห์บอกไปแล้วเนี่ย ฉันไม่เคยลองแบบคนไทยนะ ฉันเปิดใจนะ
เออ
ฉันเปิดใจนะ ไม่เห็นจะมีใครทักมาเลย
เออ
ก็เป็นต่างชาติอีกแล้วอะค่ะ
เราเคยวิเคราะห์ไหมว่าทำไมคนไทยถึงแบบว่าไม่ใช่
แล้วปอ
target เรา หมายถึงว่า
เราไม่ใช่นักเกียรติคนไทย
ไม่คือหนูน่าจะแบบดูแบบประสบการณ์เยอะมากค่ะเขาน่าจะกลัวประสบการณ์ของหนูอะค่ะ
เชี่ยวชาญเกินไป
ไม่ก็น่าจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็น value ที่เรามีแบบว่าการที่เรามอง set of life ต่างๆ แล้วว่าวิธีการของหนูด้วยในการพูดการอะไรเป็นแบบมีความผู้นำสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะแบบไทยๆส่วนมากอาจจะชอบผู้หญิงแบบว่า feminine หน่อยน่ารักน่ารักเอาแต่ใจแบบ babe กินอะไรหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกป้องตัวเล็กตัวน้อยแล้วอย่างเราเวลาแบบเขาคุณผู้ชายเข้ามาจีบเรามันเข้ามาง่ายขนาดไหนหรอติช่า
ค่ะ ง่ายหนูสวยค่ะ
หรอ
ค่ะ
ก็คือแบบสามารถเลย
ไปสุดไปสุด
อ๋อหมายถึงว่าพี่จะบอกว่าอะไรเหมือนกับหนูโอเคหรือหนูไปเดทอย่างเงี้ย
เออแบบว่าเขาเข้าหาเราแล้วเราเปิดใจคุยกับเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ต้องปิดใจด้วยเหรอ
ว้าว
เราเลือกคุยยังไงเราเลือกคุยยัง
คือหนูไม่ ค่ะ
เออเรื่องสั่งอะไร
ไงกับคนที่เข้ามา
อ๋อโอเคโอเคหนูเป็นคนค่อนข้างแบบ shallow นิดนึงนะคะก็หนูดูหน้าตา อย่างแรก
อ่าหน้าตาก่อน
เพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่แบบอุ้ย my god เธอเป็นคนนิสัยดีมากเลยอะเธอ nice มากเลยแต่เธอไม่ใช่สเปคฉัน
เออ
ก็เป็นเพื่อนกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนกันก็ได้จะได้เป็นเพื่อนกันนาน
อ่า
ตั้งแต่โสดมาปฏิเสธไปหลายรายไหมครับ
ๆค่ะแทบจะไม่ต้องปฏิเสธอะค่ะเพราะว่าแบบบางคนมันไม่ถึงขั้นที่ต้องให้ปฏิเสธเขาด้วยซ้ำ
อ๋อ
แต่เราตอบทุกคนไหมคะติช่าที่ทักมาคือตอบ
แล้วยังไงอ่ะ
ไม่ค่ะไม่มีเวลาขนาดนั้นนะคะก็เลือกเอาเลือกเอาที่เราชอบ
ก็เลยจากหน้าตาก่อนคนนี้คลิกปุ๊บก็คือต่อ
ใช่ใช่คือไม่ต้องเป็นต้องแบบหล่อที่สุดในโลกแต่หมายถึงว่าที่เรารู้สึกว่าอ๋อถ้าเกิดวันหนึ่งฉันต้องมองหน้าเธอต้องจูบเธอแบบลึกซึ้งอ่ะ
เออ
ฉันอยากไหมหรือฉันต้องฝืนใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะคือเราเอาความสบายใจเป็นหลักอะค่ะ
เออ
แต่สิ่งหนึ่งที่
ว่าเราชอบใครเคมี
แฟนของเราที่ผ่านมาซิกแพคจะดีมาก ยังเป็นมาตรฐานนั้นอยู่ไหม เอา
Well <laughs> มันคือความชอบส่วนตัวค่ะว่าเราแบบชอบตรงไหนอะไรยังไงที่เราให้เรารู้สึกดีอะค่ะ
แล้วทำไมตอนนี้ถึงอยากมาแบบว่าคนไทยมาจีบบ้างเพราะอะไรมันถึงเปลี่ยนความคิด
เออ
ไม่พูดหนูทำ <laughs> YouTube ช่องหนูเกี่ยวกับ sex education
อืม
แล้วเขาบอกของคนไทยแบบ อย่างนี้
คืออะไร
I don't know, it's so strong, so hard อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกแบบโอเค ต้องลองไหมอ่ะหรือแบบมันแปลกใหม่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหลายคนเขาบอกก็แซบอยู่นะติช่าอะไรอย่างเงี้ยได้ยินมาเยอะก็เลยแบบ ต้องรู้ต้องเปิดใจค่ะ
ก็ต้องเปิดใจหน่อยลองหน่อย
แต่เราไม่ตกใจนะถ้ามันแบบ ถึงเวลาตรงนั้นน่ะของคนไทยอ่ะ
หนูเป็นคนไม่ตกใจอยู่แล้วหนูเป็นคนแบบ go with the show ก็เลยได้มาทำ Comedy Island ไงคะ
อ่า
ก็คือเป็นคนแบบ the show must go on ได้ค่ะ
เออแต่ว่าตอนนี้ไม่โฟกัสเรื่องกับการมีสถานะความสัมพันธ์เป็น long relationship ถูกไหม
คือหมายถึงว่าเปิดใจคือหนูรู้สึกว่ามันไม่ต้องแบบว่าโอ้ฉันต้องเปิดฉันต้องปิดอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเรากำลังบอกว่าอะถ้าเกิดมันคนที่ใช่เคมีที่ใช่อยู่แล้วมันจะแบบจะไปปิดก็คือชอบใจมันชอบเขาทำยังไงได้แต่ไม่ถึงขั้นที่แบบว่าฉันต้องมองหาว่าอุ้ยแฟนคนต่อไปของฉันคือใครคือเธอหรือเปล่าไม่ได้ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเข้ามา
เออ
แล้วก็ใจฉันสั่นและอย่างอื่นของฉันสั่นไปด้วย
เออ เออ
มันก็อาจจะโอเค
อย่างอื่นคืออะไร
I don't know,
เออ
happy place ค่ะ
อ่ะจริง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  จริงๆพอเราทำรายการเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเรื่องอย่างเงี้ยมันทำให้เราดูคนได้ง่ายมากขึ้นไหมหรือว่าสแกนคนได้ง่ายมาก
จ้ะ
เออ
ขึ้นไหม
ในเรื่องไหนคะ
ในเรื่องทั้งหมดที่เรา
อ่ะบนเตียงหรืออะไรอย่างเงี้ยติช่าเพราะ
ตัดสิน
อ๋อคือหนูไม่เคยโดนหลอกฟันสักครั้งในชีวิตอะ
เรา ส่วนมากคือเรา
ไม่มีวันอะไม่มีวันอะ
ส่วนมากคือเราเป็นฝ่ายกระทำหลอกเขา
หรอเขา
เราเป็นคนหลอกเขา
What? ไม่ใช่ค่ะคือทุกอย่างมันเป็น consensual เนี่ยในเซ็กซ์เราก็จะพูดว่าเนี่ย
เออ
consensual สำคัญนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกเหมือนกับว่าเกมอ่ะคนจะคิดว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้ตามเกมไม่ทันไม่มีวันอ่ะคือเกมของหนูมันแบบ เราจะเล่นแบบ boss level เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่หนุ่มๆในวงการก็แซ่บหลายคนนะพี่ติช่าเขาไม่แบบมา
จริงๆจริงๆคือหนูอ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกับไม่ได้มีความอยากคนในวงการขนาดนั้นนะคะ คือต่อให้เขาน่ากินนะคือหนูสามารถดูได้แบบว่า oh my god เธอแบบเธอหล่อเหลือเกินเธอมีคนอยากได้เหลือเกินแต่มันเหมือนกับไม่ได้ขนาดนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดลองมาอ่ะทักมาก็ได้อ่ะทักมาดู
เออ
ไม่ปิดอย่างที่คอนเซ็ปต์เราไม่ปิดใจ
เออ
แต่เราทักมาก็ได้ลองดู I don't know, yeah, let's see.
เพราะเห็นว่าเราคนก็เลยมาแชร์ที่เราไปออกรายการแพทณปภาที่บอกเราเป็นคนติดเซ็กนู่นนี่นั่นคืออะไรยังไง
ไม่จริง คือหนูว่ามันเป็นมันไม่ติดแต่ว่ามันชอบมากอะ
อ่ะแล้วเราพูดในรายการ
มันเหมือนกัน
ไม่ใช่
มัน passion
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอ definition ใหม่ทุกคนเข้าใจนะ
อ่ะแย่
เออ
ติด การที่เราเสพติดอะไรสักอย่างเนี่ยในวันที่มันเราไม่ได้มันเนี่ยเราจะอยู่ไม่ได้เราใช้ชีวิตยากของหนูชีวิตยัง flow ทุกวันได้ค่ะแต่ละแค่เราชอบ
เออ
เหมือนพี่ๆไม่ชอบกันเหรอคะ พี่ๆไม่ชอบกันเหรอคะพี่ๆถามหนูพี่ๆไม่ชอบอายิ้มกันโอเคทุกคนชอบ
หมายความ ว่าเรามี passion ในเรื่องนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะชอบมาก
เราไม่ได้สวยเหมือนติช่าไงเราก็เลยไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าชอบ
เออ
ชอบได้
เออ
passion มันไม่ได้มาจากความสวยมันมาจาก inner
มันไม่มี supply อะสิ
ส่ง signal ออกไปมันมี there's always someone for you หนูเชื่อว่ามันมีใครสำหรับมันมีใคร for you อ่ะแปลยากช่างมันเถอะโอเค
เออ manage ยังไง manage ความชอบตัวเองยังไงที่เราบอกว่าเราสามารถจัดการได้เนี่ย
ความชอบด้านไหนคะ
เรื่องเนี้ยเรื่องเซ็กส์
เรื่องเซ็กอะ
อ๋อโอเค <laughs> well มันก็มีหลายเทคนิคนะคะถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีความอยากและคุณไม่อยากหาคู่นอนใหม่คุณก็ช่วยตัวเองได้เลยค่ะ
เออจบเนาะจบ
ค่ะ
จบที่ตัวเอง
คือไม่เพราะว่ามันการช่วยตัวเองนะคะเป็นหนึ่งใน sexual relationship ที่ดีนะคะมันทำให้เราได้
เออ
explore ตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่เสี่ยงต่อการตั้งครรภ์แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการติดโรคนะคะก็แนะนำนะคะใครไม่มีทางออกตอนไหนณตอนนี้นะคะช่วยตัวเองเลยค่ะ
เออ เป็นกระบอกเสียงเนาะในการเตือนเยาวชนด้วย
ใช่ค่ะ
พูดได้จบในกระบอกเสียง
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ติช่าผ่านจุดนั้นมาแล้ว
อ๋อบ่อยอะค่ะ
แล้วตอนนี้คิดว่าเราจะมีพร้อมมีแฟนเมื่อไหร่พร้อมมีแฟนเมื่อไหร่นะตอนเนี้ย
ค่ะ ตอนนี้วินาทีนี้ก็ได้เอาจริงแต่คือมันไม่ได้ค้นหาไงคือหนูไม่ได้รู้สึกว่าอ๋อฉันต้องรอแบบ
เออ
อีก1 ปีเพราะว่าฉันจะเป็นผู้หญิงโสดอะไรเงี้ยคือพอคนมันใช่เคมีมันได้มันก็ห้ามยากนะคะเหมือนกับ energy ของเรามันแบบมันอยากจะเข้าชนกันอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ต้องไป force ว่าโอ้ฉันต้องหาคนต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ่าโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ